ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ อยู่ครัวคือเก่าแล้วครับกับเชฟพรครับมื้อนี้ครับพรกรุงโซลครับ เพิ่นได้เมนูหยังมาครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับ มากินลาบเป็ดได้อพี่น้องเอ้ย
เอายกขึ้นมากันนะเชฟพรครับมื้อนี้เป็ดตัวใหญ่ปานใด
ความงามนี่ครับ มันพอดีครับ
นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้
นี่สิเฮ็ดสูตรซอยนะครับ ซอยบักขามเปียกครับ
ซอยครับเอาติดตามสูตรเลยครับเอา
ซอยบักขามเปียกสมุนไพรนะพี่น้องนะ ติดตามนะครับเด้อ
สูตรสมุนไพรสูตรซอยสูตรผัดพะนะครับมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสูตร
ซอยครับ
หอมๆครับมื้อนี้เจียวกระเทียมหอมๆพะนะครับมื้อนี้ เอาติดตามครับ เชฟว่ามันปอกเป็ดครับพี่น้องปอกเป็ด แล้วก็มาชมวิธี ทั้งซอยทั้งต้มนะครับมื้อนี้ครับน้ำต้มน้ำครับมื้อนี้แซ่บๆพี่น้องครับเอา เก็บเสียเลยมือครับ เป็นไงครับเสีย
มาใช่ล่ะ
มาพี่น้อง
ลาบเป็ดสูตรยังมื้อนี้
มื้อนี้ลาบเป็ดสูตรโคราชผัด
สูตรยัง
มันสิไปทางพุ่นเลยครับพวกผัด
อุดรบ่แม่นบ่เพราะว่า
อุดรโคราชไป <laughs> มันก็ไปคนละฝั่ง
ติดตามครับพี่น้อง
อย่าไปลาวเด้ออย่าไปลาวเด้อ
ติดตามพี่น้อง
เอา กระทะเดือดพอดีครับเอา
พี่น้องลงเลยนะนี่
เก็บเสียครับจวดจวดจวดครับมันนี้
โอ้
มาคำๆนะครับพี่น้องครับมันนี้
หลายหลายครับพี่น้องหลายหลายแห้ง
กระเทียมเนี่ยจ้ะกระเทียม
พี่น้องวันนี้เฮ็ดสูตรนี่คือคนหน่อยกิน3คนหม่อนต้นเลยนี่ เป็นคนหลายบ่พอกินหรอกครับสูตรนี้ ใส่จังหน่อยนะ
ครับมันนี้เชฟเสียเพิ่นมาผัดเองโดยเฉพาะเลยครับพี่น้อง ใส่เกลือจังหน่อยไปนะครับเชฟเสียเพิ่นว่าครับโอ้ย
ครับจัง บ่ได้นี่มันหลาย
คำในจังหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ
หอมครับได้ครับเนี่ยหอมหอมหอม จะหน่อยใส่กระเทียมเข้าไปนี่หอมกว่านี่ครับนี่ โอ้ ตำโคก
ตัวเศรษฐกิจครับพี่น้องถ่ายเชฟแต่ละคนเลยเสียมาครบมาหอดเนาะโอ้เอาสบายเลยครับ ติดตามครับพี่น้องครับ
นี่เจ็บคิงโอ้เฮียรักไปแล่นมานอนจนบ่ไปแล่นเหล่าขาวจะขวดเลยครับแก่เจ็บคิงนะครับ เทเลย
นี่ครับลงเรียบร้อยครับนี่ครับ กระเทียมครับพี่น้อง
อัน
มาครับพี่น้อง
มาพี่น้องผัดแล้วๆได้บัดนี้ เราก็มาปรุงก่อนนี่ใส่บักพริกก่อนนะพี่น้อง
เพื่อหยังครับบ่พริก
ฮ้อนๆ
เพื่อให้เนื้อเป็ดมันแดงบ่ครับไม่เลย
ให้มันแดงงามๆเข้ากันพุ่นนะครับ
น้ำมะขามเลยครับน้ำมะขาม
พี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลายๆแต่ว่านี่โอ้บักพริกตำเองครับนี่บักพริกตำเอง
ตามชอบ ตามชอบเนาะ
ครับคนน่ะเนื้อแดงจึงคือ
โอ้เจ็บเสือเพิ่นมาคำๆครับมันนี้คือมาคักแท้พี่น้อง
มาพี่น้องนะ
มาใส่ดิ
จากมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้ รอลองมาเลยครับ อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องแต่กระแดงแล้วแหละ
ตามชอบครับความเผ็ดความตามชอบ มากินเผ็ดก็ใส่เผ็ด
อันนี้ต้นใส่พุง
แต่ว่า กัน ไว้แหละครับกันเพิ่นมาเอาน้ำตาลครับ
นี่ พี่น้องครับบัดนี้เห็นบ่บัดนี้
เอาพี่น้อง
นี่ครับผมว่ามัน
แดงจึงครึ่งบ่บาดเนี่ย
คักแน่คักแน่คักแน่ครับ
สัมผัสแล้วครับสัมผัส
เอาซิมาซิเผ็ดบ่
บ่ปานใดครับพี่น้อง
โอ้
ไม่เป็นปานใด
เอาครับนี่แหละครับสูตรของเชฟเสือเพิ่นครับเอาติดตามนะครับผมเด้อ
พี่น้อง บักพริกแล้วเขาคั่วได้บ่ดิ คือ ตอนนั้นใส่บักพริกเนี่ยมันฮ้อนมันฮ้อนนะพี่น้อง มันจะได้เนื้อจะได้แดงบัดนี้เราใส่ข้าวคั่ว คือเป็ดมันเย็นแล้ว ใส่ข้าวคั่วเข้าไปบัดนี้
เพื่อหยังครับครอบครัว
โอ้ยหอมเหรอครับหอมครับเหรอ น้ำปลานิดนึง เขาใส่เกลือไปแล้วได้ตอนแรกเขาก็บ่เน้นปานใดครับ ผงนัวครับผงนัว
ครับ
ใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่นนะครับอันนี้ เชฟเสียใส่หน่อยๆพอเอาครับพี่น้อง
พอเซฟเสียบ่ได้หัวล่าง
<laughs> หัวกำลังล้านครับ บักนาวครับหัว
ครับมันนี้เป็นคลิปพิเศษเติบด้วยครับพี่น้องครับมันนี้เกี่ยวเสียผลมากครับมันนี้ คำๆหน่อยครับมันนี้
มาพี่น้อง
มาใส่
เขาจะออกกำลังกายครับ
ลาบเป็ดครับพี่น้องลาบเป็ดนี่ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยครับนี่ สูตรใหม่และสูตรเก่ากับโอ้โหนะครับนี่ ใส่ไปตามกระเยิ้ม เอาพี่น้อง บ่ได้ตวงบ่ได้หยังดอก ผักเขาบ่ทันได้ใส่เด้ โอ้พี่น้องหาแนวคนมาใหม่ใส่เป็นหยังล่ะ
โอ้ทัพพี่ก็มีอยู่ด้วยครับอันเชฟ
ปาดหอม
พรเอาทัพพี่คนนี้เชฟพร
บักนาวเปียงหนึ่ง
ทัพพี่มันคนนะโอ้ยใส่นี่เราบ่ถือนี่แหละ
บ่ถือสูตร
มันนี่คนถึงว่าคือบ่ใส่หมู
เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนี่มันจังเห็น
นี่ครับพี่น้องแดงจึ้งครึ่ง
บ้านนี้
นี่ครับสูตร
แล้วเขาก็สิเปลี่ยนใส่หม้อได้บัดนี้
ครับสูตรผัดนี่เป็นหยังคือ นี่ครับสูตรผัดนี่คือ อันน้ำมันนี่มันสิทั่ว เนื้อเป็ดเลยครับพี่น้องครับสูตรผัดนี่ แซ่บครับแซ่บคนมักผัดนี่คือแซ่บเลยครับ คือบางคนอาจจะบ่ชอบนะครับเนาะบ่ชอบสูตรนี้แต่ว่าสูตรนี้ผมว่าสุดยอดครับ
แซ่บหอมครับหอมมันหอม
ครับ หอมหอมเลยครับนี่เพราะว่า
ซิมมันก่อนจังใส่ผักก่อน
เป็นไงเชฟเสือเอา ทานบ่
เอ้าพ่อเหรอติ
ใส่มะขามเปียกจักหน่อยครับ
ว่าแล้ว
แต่มันก็หวานครับหวานแห้ง
นะโอ้สูตร
มันหวานมะขามเปียกเลยครับ
โอ้สูตรเพิ่นมักน้ำตาลเพิ่น
นี่ครับ
จัดไปเลยครับ
โอ้ยพอดีเลยครับบัดนี้เขาค้นได้บัดนี้พี่น้องใส่หม้อใหญ่เลยบัดนี้ เอามาบัด ทานเลยครับ มันหวานแห้งครับชูรสใส่หน่อยๆนะครับนี่ตอน
ผักเลยครับเอาลงผักเลย
ผักเลยเลยครับบัดนี้ สมกับพอดีมาลอยเลย
มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งไทยทั้งลาวทั้งเอเชียทั้งยุโรปทั้งทั่วโลกแล้วครับพี่น้องครับวันนี้มากิน ลาบเป็ด
พี่น้องหอมได้บัดนี้ใส่ผักแล้วบัดนี้หอมขึ้นอีกก็เก่าบัดนี้ใส่กับข้าวคั่ว
ลาบเป็ดน้ำเชฟเสือเลียมือครับวันนี้ครับพี่น้องโอ้ยผมมา
อันนี้ใส่ไป
ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ได้กินพอแล้วพอแล้ว เอามาบัดนี้
ดูโดนแกที่พี่น้องจะเห็นว่าพอก็เพิ่นครับนี่มันเขาจะมีโอกาสนี่มาเขารายการนี่ครับนี่
ยากแห้งพี่น้อง
สวัสดีครับเป็นไงครับบัวแดงมาครับช่วงนี้
เนี่ยตอนนี้หาไข่มดแดงไว้อยู่เด้อพี่น้องติดตามเด้อไข่มดแดงเด้อ ตอนนี้โอ้ยเจ้าหำโปแล้วตอนนี้เดี๋ยวหาไหม
เป็นไงครับบัวแดงขายดีบ่
ไข่มดแดงขายดีโลละ300-400หมดเนี่ย
โอ้ยโลละ500แล้วครับตัวนี้ครับ
ครับตอนนี้เมื่อกันน่ะซิมเมื่ออีกจะน้อยกันน่ะ
น้องครับเบิ่งกับเพิ่นนี่เอา
หวานด้วย
พอดีเลยครับ จะไปใส่อีกเด้อ ผงนัว ใส่ซ้ำนี่พอแล้วครับเพราะว่าน้ำบักขามมันจะเป็นขามเปรี้ยวเปรี้ยวหวานจังหน่อย
เสียไปโอเคไปโอเคไป
โอเคครับทานเลย
เอาโอเคเอา
อัน
โอ้หอมอีหลี
สรุป
นี้ใส่
พี่น้อง
อันนี้ใส่ต้นถุงครับนี่
หอมหอม บอกตรงเลย
อันนี้เป็นเครื่องสมุนไพรครับ นี่ครับ
นี่ครับพี่น้องเครื่องสมุนไพรครับนี่
กระเทียมพริกไทย และก็ตะไคร้ครับนี่ทอดแล้วครับนี่
ไปสูตรต้มมันนี่
เฮาสิโรยหนาเนาะครับเฮาสิโรยหนาลาบเป็ดเนาะครับเนาะ
เทียบเสียคนรถอะไรไปพะนะ
แม่นครับนี่ครับ
เอา
เพิ่นจังสิไปโรยหนาที่หลังเนาะครับเนาะ
สุดยอดเลยครับบัดนี้ ย้ำมาขึ้นจานพี่น้อง
ครับ
แม่นครับ
เอารถเลยครับ
นี่ย้ำมาขึ้นจานเขาจะโรยหนาอีกโอ้ยครับ
แม่นครับ
เอาขอบคุณพี่น้องที่เทียบเสียมันพอแห้งหรอกเนี่ย
โอ้ยขอบคุณนะพี่น้อง
ก็สิขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับ ทางไกลทางไกลทางไทยทางลาวทางเอเชียทางยุโรป ทั่วโลกนะครับเนาะ
น้ำใส่เพียงเดียวครับ
ครับที่มารับชมนะครับคลิปอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยครับมื้อนี้เชฟเสือเพิ่นมาครับ สุดยอดครับมื้อนี้
มาพี่น้องลาบเป็ดแซ่บๆ
แซ่บหลายครับลาบเป็ดสูตรผัด
เมื่อนี้ ทดสอบร่างกายครับ ต้องแก้ได้ยังไง
<laughs> เอา ครับผม ขอขอบคุณครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บพี่น้องครับ
โย่